โอ้ย ตอนนี้แหลกมากเลยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Skyblock Island Season 2 Sky Season 2 นะครับผม Skyblock ที่ผมทำใหม่ให้ไม่เป็นไร รู้นะว่าไม่มีคนรอ <laughs> โอเคครับผม มีคนบอกว่า ถ้า 220,000 วิวแล้วให้แจกเกม โอเคครับผม เปลี่ยนไปเลย โชว์ตัวเดี๋ยวให้ไปโชว์ตอน 1,200 ซับ เพราะว่าเล่นเกมผีไปด้วย เจอหน้าด้วย <laughs> โอเคผม ผมก็ได้ไปปั๊มมาสร้างเรียบร้อยครับ โอเคผม ส่วนของ หายไปหมดแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราทำใหม่ก็ได้ ส่วนนี้แกะมันเกิดมาเอง <laughs> ไม่รู้นะ มันเกิดมาเองอะ โอเค ต่อไปเราต้องเอาไม้มาสักประมาณนี้ โอเคครับผม ต่อไปเราก็มาประมาณ แล้วก็แบบนี้ครับ แล้วก็แบบนี้ ดาบควรมากครับผม ที่เหลือเก็บเข้ากรอนเลย อย่าบอกนะว่าน้ำไม่ไหล ครับผม เดี๋ยวกูทำอัลบั้มกูแม่งเลย ไม่ถึงกับอัลบั้มหรอก คือแต่งเพลงเล่นๆกับเพื่อนนะครับผม ก็ได้มานี่แหละ แกะผ้าทิ้งแม่ง ทำเตียงได้ไหมนะ เออ ลืมบอกไป ข้างล่างนี่แหละครับผม เจอกล่อง ผมว่ารออัดก่อนนะผม โอเคผม ก่อนอื่นเลยเรามาตีข้างบนว่ากล่องมันคืออะไร โอ้ เดือจำนวนมาก ของว่างและประทานอาหาร แล้วก็อะไรนะ โบนมิล ปุ๋ยครับผม แล้วก็ของประมาณนี้ แล้วก็ก่อนอื่นก็กดชิป มีชิปให้กดไหมเนี่ยวะ <laughs> นั่งก็กดชิป พอดีคอมบอกเนี่ย แต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมี คนอาจจะยังไม่รู้นะผมว่า อันเนี้ยมันขุดเพชรได้นะครับผม เห็นไหมครับผม เพชรก็จะไม่มี ไอ้เหี้ย ไม่ <laughs> เป็นไร เขาเสกมาอีกทีก็ได้ โอเคผม แต่ว่าในคอมเนี่ย ที่ขุดหินนะผม มันสามารถขุดเพชรได้นะครับผม ในคอมนะผม หมายถึงในคอม คนอาจจะยังไม่รู้สักเท่าไหร่ โอเค โอ้โห ซอมบี้ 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 ฮีฮีฮี ก่อนอื่นนะ ผมว่าข้างล่างเนี่ยต้องมี spawn monster แน่นอนเลย ก่อนอื่นเรากด shift ครับผม ทำไมเวลานั่งชอบบอกว่ากด shift วะ โอ้ my god เราต้องทำลาย spawn ก่อนนะผม โอเคครับทำลาย spawn monster โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะว่ากล่องมันหาย อย่าบอกนะว่ากูจะตาย อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ อย่างนี้ผมเครียดแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่ากูจะตาย โอ้ย ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร จะเสกมา <laughs> เสกใหม่ ความเกรียนกูมี <laughs> โอ้ย และกล่องมันมีอะไรบ้างเนาะ ไม่เป็นไร ดูของเพื่อนเอาก็ได้ อย่าบอกนะว่ากล่องกระหา ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว กล่องมันมีอะไรวะ กล่องไอรอน จะรู้เปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ และไอรอนกูไปหมดเลยนะ ไม่เป็นไร เสกใหม่ <laughs> ความโกงกูมีบอกแล้ว โอ้ย ไอ้ฟันห่าง มา มึงเจอกู มึงเจอกับกูได้ เจอกู มึงเจอกู เป็นไง เป็นไง อ้าย กูจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย ไอ้ฟันห่าง อันนี้เป็นแมปของแมนยู 93 นะผม ซึ่งเพื่อนผมทำให้อะ ใครทำให้หรอครับผม ทิวเกมมิ่งทีวีครับผม สำหรับแมปนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปดีไหมเนาะ เอาให้ละดีละ ถ้าใครอยากเล่นก็ทำเอง งก มันต้องใช้ 3 อันสิ 3 อัน เอ๊ะ ลืมทำเตาเผาด้วย โอเค อย่าบอกนะว่ามันไม่พอ ในกล่องมันมีอะไรวะ อยากรู้นะเนี่ย ก่อนอื่นเลย อันนี้ เอาไปตรงไหนดีเนี่ย เอาไปตรงนี้เลยกัน ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค เผา อันนี้ใช้บล็อกไม้ บล็อกไม้นะผม บล็อกไม้ มันไม่พอหรอก ไม่เป็นไร นึกว่ายังไม่ได้ทำ pickaxe พังเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยขุดทีหลัง เดี๋ยวค่อยขุดหลังไมค์ อย่าบอกนะว่ากูต้องตี อย่าบอกนะกูขุดแล้วน้ำไหล ไม่เป็นไร กูมีหิน อะไรนะ เราจะเล่นแบบ safe ๆหน่อย โอเค ง่ายมาก เอามาดูในกล่องกัน เอามาทำไมเนี่ย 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 ไม่เป็นไร ได้ของฟรีมา แล้วก็ทำเป็นแบบ อันนี้ผมก็มาต่อมาตอนหลังไมค์ครับผม โอ้ย โอ้ย ไอ้ฟันห่าง ไม่เป็นไร ตรงนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ โอเคผมต่อไป ทรายมันจะตกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนมันจะตกไหม อ๋อ ไม่ตกหรอก ข้างล่างมันเป็นทรายแข็ง ก่อนอื่นเลยเราต้องเอานี่ มันจะแดด โอเคครับผม เอาอันนี้ไปด้วย มันเป็นไม้ ต้องเอาอะไรมาตีไม่รู้อะ โอเค เราได้เป็นเนยรักโลกแล้วครับผม โอเค อันนี้ผมมาต่อไปตั้งนานแล้วนะครับผม ก็จะแกะ เอาแกะมาทำหมอยแห่ เอาแกะมาทำขนแห่ โอ้ถูกแล้วนุว่า โอ้ย ใจเย็นพี่น้องเออ อันนี้ผมฆ่าเอง อันนี้ผมไม่ได้ฆ่านะ มันตายเองอะ มันถูกน้ำร้อน ต้องรีบไปเกาะนั้นครับผม เราต้องรีบไป เพราะว่าเกาะนะ น้ำแข็งกลัว ไอ้เชี่ย เครียดไหมเนี่ย เครียดไหมเนี่ย หมายถึงว่าเนี่ยแหละ เครียดไหมเนี่ย ไม่น่าโลภมากไปเอาเนื้อเลย อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะผม เสียงผมเนี่ยแหละ เพราะว่าลมมันตีเสียงผมไป หลายๆคลิปอะที่ไม่ได้ยินเสียงผม โอเค โอ้ กระบองเพชรยังอยู่ ดีดีดี ขี้เกียจเสกใหม่ ลองไปเอาหินอีก เป็นส้นตีนเลยนักหนาเนี่ยฮะ ขออย่างเดียว ไม่มีครีปเปอร์ ขอตัดก่อนนะผม โอเค ผมอาจจะเงียบๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ พอดีเครียด จำไม่ได้ด้วยไง ว่าต้องเสกอะไรมาบ้าง โอเค มองหน้าหาพ่อ หน้ากูมันพ่อมึงนักเหรอ ฮะ ต้องขอพระประทานอภัยด้วยนะครับผม ที่มีคำหยาบเล็กน้อย ไม่กล้าใช้เลยนะ เหล็กเนี่ย โอเคครับผม ต่อมาผมจะทำป้ายนิเทศ เราทำป้ายนิเทศ โอเค อยากทำท็อตด้วยเนี่ย มันต้องเอามาเผาไง เสียวเนี่ย ต้องเอาที่มากันนั่นแหละ อาจจะมืดๆหน่อยก็ขออภัย ใครทำแบบนี้นี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม คือแมนยู 93 เองแหละ ถ้าใครอยากเล่นแมปผมก็ ส่วนแมปทิวของทิวเกมมิ่งทีวีครับผม ผมยัง พาร์ทที่ 5 พาร์ทสุดท้ายของเขาครับผม ผมยังไม่ได้เล่นให้ดูเลย เพราะว่ามันก็ยากใช้ได้ นะครับผม ทำไมตายแบบง่ายๆจังวะกูเนี่ย กูเล่นโหมด hardcore เขาได้ไหมเนี่ย แต่ในคอมผมไม่แน่นะ อยากเล่นฮอนด้วย อยากเล่นฮอนสุดๆ พอดีว่างๆไง โอ้ เราจะมาปักตะไคร้ โอ้ เรามาเป็น อันนี้เป็นคล้ายๆโซนปลูกพืชนะผม ทำไมเราไม่รวดเดียวไปเลยวะ แต่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่านะครับ โอเคผม อันนี้มันก็เป็นสุดท้ายแล้วเนาะ โอเคผม โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ ได้แล้ว ชื่อพาร์ท ชื่อพาร์ท โอเคผม ก็มาทัวร์เกาะครับผม ขอขุดอันนี้ไปหน่อย ส่วนสกายบล็อกที่มันไปนรกไม่ได้ ผมรู้แล้ว ผมไปดูจากคนอื่นๆมาครับผม ว่าทำไมมันทำไม่ได้ โอเค ประมาณเนี้ย โอ้ย เสียวเสียว เสียวมากนี่ อย่าบอกนะว่ากูจะตาย เอาไปปิดคลิปกันเถอะ โอ้ย ไม่ใช่ปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้แหละ โอเค บ๊ายบาย